สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องหน้าเวทีแล้วก็ที่อยู่หน้าจอนะฮะทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศตกลงจะไม่ให้หยุดเลยเหรอครับ เสียงแหบงานที่หยุดไปเนี่ยร่างกายไหวแต่เส้นเสียงไม่ไหวก็เลย ไปนั่งอยู่คนเดียวสองวัน <laughs> เพราะวันนี้ต้องทำงานนะฮะเกรงว่าจะจัดรายการตอนเย็นไม่ได้ก็เลยถนอมเสียงไว้เพราะถ้าเจอคนเนี่ย ถึงแม้ว่าจะไม่วาเวทีนะฮะถ้าเจอเพื่อนมันก็พูดเต็มเสียงอย่างเงี้ยเสาร์อาทิตย์คือไม่เจอใครเลย จนมาทำรายการเมื่อเย็นก็แหบอีกแล้ว <laughs> อ่ะก็ต้องไปกันต่อแหบๆแบบนี้แล้วนะฮะก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมาแล้วก็ได้ติดตามฟัง เวทีตลอดนะครับเพราะว่าเราไลฟ์กันอยู่นะผ่าน Facebook คปท.ประชาชนคนไทยต่างๆ หมอเขียวหมอเขียวแฟนคลับอะไรเงี้ยดูหมดได้ทุกช่องทางนะฮะทั้งทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ทาง TikTok นะครับเป็นหลักใครโดนแบนบ้างโดนแบนก็แบนไปไอ้ที่เหลือก็สู้กันต่อเพราะว่า TikTok รายการผมก็โดนบล็อกไปแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร TikTok บล็อกกูยังมีช่องอื่นด่าอีกและการที่ถูกบล็อกเนี่ยมันทำให้มีพลังขับเคลื่อนในการขับไล่โจร หนอนบ่อนไส้ให้มันหนักขึ้นไปอีกมึงบล็อกกูกูจะ up level การด่าขึ้นไปอีกถ้ามึงอยากให้กูเบาลงมึงก็จงปงจงปลดบล็อกกูเท่านั้นเอง <laughs> อ่ะวันนี้ฟังมาแล้วนะฮะเมื่อวานถึงไม่มาก็นั่งติดตามข่าวตลอดนะครับเพราะว่าเมื่อวานมีความเคลื่อนไหวมากมายเกี่ยวกับเรื่องของชายแดนทั้งจริงทั้งหลอกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ผมขอบอกว่า ย้ำจุดยืนเดิมที่เคยพูดไว้นะครับว่าศัตรูนอกประเทศเราไม่หวั่น ขอบอกตรงๆไม่ต้องถึงมือกองทัพหรอกฮะประชาชนชายแดนสุรินทร์อุบลบุรีรัมย์เนี่ยพร้อมบทขยี้กองทัพ เขมรเดนนรกใจทาส ให้ย่อยยับได้ ไม่ต้องถึงมือกองทัพแต่ที่มันผิดวิสัยคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือคนที่มันนอนเตียงเดียวกับเรามันนอนมุ้งเดียวกับเรามันนอนหมอนเดียวกับเรายี่สิบสี่ชั่วโมงข้าศึกเนี่ยยังไงมันยังอยู่นอกรั้ว แต่อันนี่มันนอนในไม่ใช่ในบ้านนะมันนอนบนเตียงเดียวกับเรายี่สิบสี่ชั่วโมง คือโจรในทำเนียบคือโจรในกระทรวงคือโจรในกองทัพและไอ้พวกนี้คือหนอนบ่อนไส้ ผมขอบอกเลยนะฮะ ไอ้การประชุมกองทัพการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือคณะกรรมการต่างๆผมถาม คุณคิดว่ามันมีหนอนบ่อนไส้ เอา ข้อมูลของประเทศไทยเนี่ย ไปให้เขมรหรือไม่ แน่นอนฮะ เพราะสิ่งที่ผ่านมาพฤติกรรมของไอ้เดนนรกขุมสิบสี่รวมกระทั่งถึงขี้ข้าอาหารเม็ดของมันเนี่ย มีพฤติกรรม ต่อเนื่องมาตลอด ทำงานกันเป็นทีม แบ่งงานกันทำระหว่างข้าศึกนอกประเทศกับข้าศึกในทำเนียบข้าศึกในกระทรวงและข้าศึกในกองทัพมาตลอด ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยไม่ต้องพูดถึงรายละเอียดแล้วครับไม่ว่าจะถอยหรือไม่ถอยถอยจริงถอยไม่จริงจะกลบคูเล็ตแล้วหรือไม่กลบนะฮะ จะตัดเน็ตไม่ตัดเน็ตผมไม่ได้สนใจตรงนั้นเป็นประเด็นที่ทหารเขารู้ดีอยู่แล้วแต่ที่สำคัญเราต้องช่วยกองทัพของชาติเพราะตอนนี้ไอ้คนซึ่งมันเป็นหนอนบ่อนไส้มันมีอำนาจมันอยู่ในทำเนียบมันอยู่ในกองทัพ มันกำลังจับกองทัพไทยเนี่ยมัดไพล่หลังและให้ข้าศึกเนี่ยมันชกมันแทงมันกระทืบให้หนำใจสิ่งที่อันตรายที่สุดวันนี้เราไม่กลัว กองทัพเขมรหรือข้าศึกนอกแผ่นดินผมบอกเลยลำดับหนึ่งวันนี้ หลายคนบอกว่า ตัดเน็ตตัดไฟตัดน้ำไม่ฮะ ตัดหัวไอ้นักโทษเดนนรกชั้นสิบสี่ตนเดียวจบครับ ถ้าให้ผมเลือกตัดหัวไอ้ฮุนเซนกับไอ้ ฮุนมาเน็ตนะฮะ ไอ้วุ้นเส้นไอ้ไอ้ขนุนเม็ดนะผมขอตัดหัวไอ้เดนนรกขุมสิบสี่ก่อน เพราะความชั่วจันไรเนี่ยคือคนซึ่งเป็นชนชาติเผ่าพันธุ์เดียวกันเนี่ยที่มันอ้างว่าเผ่าพันธุ์เดียวกับเรายังทำลายล้างประเทศชาติไทยของตัวเองได้ผมขอย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถ้าจำได้นะฮะ กรุงเทพเนี่ยโดนเผาโดนทำลายโดนชายชุดดำยิงทั้งฝ่ายเดียวกันทั้งฝ่ายทหารประชาชนตำรวจไม่ว่าใครก็ตามไอ้พวกนั้นคือเขมรนะ ถามเลยไม่ได้เล่าไม่ได้ฟังไอ้คนที่โดนยิงโดนแทงโดนทุบร้านอยู่แถวรัชมังคลากีฬาสถานจำได้ไหมที่เขาไปปิด ยิงนักศึกษาราม คนที่อยู่ตรงนั้นถามดูสิไอ้คนที่มันใส่เสื้อแดงแล้วมาชุมนุมมันพูดภาษาอะไร เขมรนะฮะ ไอ้ที่เผาเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยก็เขมรนะฮะ ไม่ใช่บ้านเมืองของมันไง มันถึงมาเผาไง แล้วพฤติกรรมเราก็เห็นอยู่ไอ้พวกเวรตะไลเนี่ย เป็นพวกเดียวกับเขมรถึงขนาดแต่งเพลงสรรเสริญสมเด็จฮุนเซนเราก็เห็นอยู่ นี่คือพฤติกรรมที่ต่อเนื่องมาตลอดอย่างน้อยยี่สิบปี ตั้งแต่ สองพันห้าร้อย สี่สิบสี่ เป็นอย่างน้อย แล้วก็ชัดเจนเมื่อช่วง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ผมยังแปลกใจตอนนั้นว่าเฮ้ยคนไทยเนี่ยมันตีกันยังไงมันเผาเมืองเองได้ยังไงวะ ถูกไหมพม่ารามันเขมรยวนลาวจะมาเผากรุงศรียังไม่ช้ำใจเท่าไอ้คนที่มันบอกว่าเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกับเราเนี่ยมันเผาบ้านเผาเมืองตัวเองผมเป็นคนที่เกิดกรุงเทพ เห็นกรุงเทพไหม้กับตาผมบอกเลย รังเกียจไอ้พวกเดนนรกนี้แม้เพียงร่วมอากาศหายใจเดียวกัน อย่าว่าอยู่ผืนแผ่นดินเลยแค่ร่วมอากาศหายใจเดียวกันกูก็ทนไม่ได้เพราะมันเลวชาติขนาดที่ว่าทำลายชาติตัวเองเอาเขมรมาเผามายิง คนไทยแผ่นดินไทยพินาศย่อยยับและก็ทำจนถึงวันนี้เพียงแต่ว่าการเผามันเปลี่ยนเป็นรูปแบบของการเป็นไส้ศึกให้เขมรเนี่ยมาเอาดินแดนซึ่งเป็นประเทศของเราเอาไปอีกอย่างหน้าด้านๆและรวมกระทั่งเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยคือเหตุการณ์ซึ่งหลายคนบอกว่าเฮ้ยอย่าหลงกลลวงมันเดี๋ยวจะลืมเรื่องคดีวันที่สิบสามไม่ลืมครับเพราะว่าเหตุที่เกิดวันนี้มันก็จะมีผลไปถึงวันที่สิบสาม มีวันที่สิบสามถึงมีเหตุการณ์วันนี้ มันเป็นเนื้อเดียวกัน แน่นอนก็คือการดิ้นเฮือกสุดท้ายก่อนที่จะรู้ผลวันที่สิบสาม สิ่งที่มันดิ้นได้สิ่งหนึ่งก็คือสร้างความปั่นป่วนที่ชายแดนแล้วมันก็วินวินทั้งคู่เพราะว่าไอ้วุ้นเส้นไอ้ขนุนเม็ดมันก็จะได้คะแนนนิยมจากการสร้างความคลั่งชาติเช่นเดียวกันในเขมรในขณะซึ่งประเทศไทยไอเดนนรกก็จะสร้างความเป็นฮีโร่ของตัวเองและไอ้ลูกสาวสมองหอยกาบของมัน เมื่อวานที่ผมบอกนะมีความเคลื่อนไหวมากมายทั้งเป็นความคืบหน้าจริงและลวงแต่อย่างน้อยก็มีความคืบหน้าที่กองทัพเข้ามาทำหน้าที่ได้ดีขึ้นทั้งนี้เพราะพวกเราและทุกคนขอขอบคุณไม่ว่าใครก็ตามอยู่หน้าเวทีอยู่หน้าจออยู่บนสื่อโซเชียลและที่สำคัญนะฮะ มากมายซึ่งมีความนิยมทางการเมืองพรรคการเมืองแตกต่างกันยังออกมาบอกเลยผมโพสต์ไว้เลยก่อนคนอื่นเลยผมบอกว่า มันคงมีประเทศนี้ประเทศเดียวมั้ง ที่ประชาชนน่ะต้องรวมพลังกันมาปลุกใจรัฐบาลให้รักชาติตัวเอง มันมีที่ไหนอะ กรุณาเถอะทำเนียบรัฐบาลแพทองทวยกุยกระโทกเอ้ยออกยากะลาหำเด็กเนี่ยเฮ้ยช่วยรักษาผลประโยชน์แผ่นดินของชาติบ้างไม่ใช่เอะอะขอบคุณเขมรที่ไม่ปล้นบ้านเรา มันจุดสำคัญพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ผมไม่อยู่ผมต้องไปจุฬาแต่เช้าอยู่ถึงค่ำฝากไว้ด้วยอยู่แถวนี้แหละแต่มาไม่ได้มีหน้าที่ถึงต้องถนอมเสียงไว้ไงพรุ่งนี้ไม่มีเสียงแน่กูแต่ฝากไว้ว่าพรุ่งนี้จุดสำคัญฝากไว้อย่าลืมตอนนี้เหนือกว่าเรื่อง เอ็ม โอ ยู เหนือว่าเรื่องพลังงานเหนือเรื่องผลประโยชน์ของชาติอื่นๆคือหนึ่งเราต้องเอาไอ้กองทัพข้าศึกไส้ศึกไอ้เกลือที่เป็นหนอนซึ่งมันอยู่ในทำเนียบอยู่ในกระทรวงกลาโหมอยู่ในรัฐบาลออกไปก่อนครับปล่อยไว้ไม่ได้ เพราะทุกวันที่มันอยู่คือมันมัดกองทัพไทยมันเอาความลับของกองทัพไทยแผ่นดินไทยไปขายกับเขมร ไม่ใช่เพิ่งทำก็ทำมาอยู่แล้ว มีตรงไหนไม่จริงวงมาเลยฮะ ผมถึงได้บอกกันตอนนี้ไม่ว่าจะเสื้อแดงเสื้อส้มเสื้อฟ้าเสื้อเหลืองทุกคนบอกเฮ้ย ตอนนี้ไม่มีสีนะเว้ย เราต้องกำจัดไอ้เสี้ยนหนามแผ่นดิน ไอ้หนอนบ่อนไส้นี่ให้หมดไปก่อนเพราะว่ามันเป็นอันตรายยิ่งกว่าข้าศึกซึ่งมันไม่มีทางชนะเราอยู่แล้ว วันนี้หลายคนไปโพสต์บอกว่าจบแล้วจบแล้วเขมรถอยแล้วไม่จบ หนึ่งก็ไม่จบแล้วก็ไม่กลัวด้วยไอ้จะถอยไม่ถอยยังไงกองทัพไทย กระดิกปลายตีนซ้ายมึงก็พินาศอยู่แล้วที่สำคัญมันไม่ได้จบแค่ว่าถอยทัพ ไม่ได้จบแค่ว่าไล่รัฐบาลไส้ศึกไม่ได้จบแค่ว่าไล่รัฐบาลเกลือเป็นหนอน ไม่ใช่จบแค่ว่าไล่ไอ้ผู้บัญชาการกองทัพ ไม่ใช่ทหารนะคือไอ้พลเรือนที่เป็นหนอนบ่อนไส้อยู่ในกองทัพตัวเดียวที่เราไปไล่ที่กระทรวงกลาโหมมันก่อนเนี่ย เพราะไอ้นี่คือตัวสำคัญซึ่งทำลายชาติตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเรานอนมันก็นอนหมอนเดียวกับเราแถมมันยังใช้ภาษีเราด้วย สิ่งที่ผมเรียกร้องคือวันนี้หลักฐานมันชัดเจนนะครับถ้าใครไปดูโพสต์ Facebook ของหลายคนรวมกระทั่งถึงผมด้วยคริสเกียรติศักดิ์ Long Live the King ซึ่งผมพูดมาตลอดว่าหลักฐานตั้งแต่ชัดเจนรัชกาลที่ห้าพูดเหมือนซ้ำพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นะเรื่องของการขึ้นโบราณสถานบันทึกของแผนที่ฝรั่งเศสบันทึกแผนที่ญี่ปุ่นหรือคุณไปดูนะฮะวันนี้หลายคนโพสต์ หลักฐานการตรวจหนังสือคนเข้าเมืองเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด นั่นคือก่อนจะมีประเทศเขมรในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ไอชาติเขมรเนี่ยเพิ่งเป็นชาติเขมรไม่ใช่ชาติชั่วนะชาติเขมรเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก อย่างน้อยนะฮะมีคนเก็บหลักฐานการตรวจคนเข้าเมืองพูดได้ง่ายเหมือนหนังสือพาสปอร์ตในสมัยนั้นว่าได้เดินทางผ่านด่านจังหวัดพระตะบองประเทศไทย เมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ประทับตราชัดเจนว่าจังหวัดพระตะบองประเทศไทย สองพัน สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด นั่นคือหลักฐานว่าแผ่นดินพระตะบองเสียมราชศรีโสพล รวมกระทั่งถึงหลักฐานการประทับตาบนไปรษณีย์บนใบผ่านด่านทั้งหลาย ประจันคีรีเขต ศรีโสพล ก่อนการมีประเทศเขมร สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ทั้งสิ้น แค่นี้ก็ขอบอกเลยว่า อย่าจบแค่เพียงว่าเขมรมันหยุดหรือมันถอย เราต้องเอาแผ่นดินของบรรพชนของเราคืนมาครับ พระตะบอง เสียมราช ศรีโสพล ประจันคีรีเขต เอาคืนมาทั้งหมดนั่นหมายถึงปราสาทพระวิหารด้วย ผมถามว่ารัฐบาลถ้าจะพิสูจน์ว่าไม่ใช่เป็นหนอนไส้ใจเขมรเดนนรกเนี่ย ไม่ต้องไปศาลโลกครับ วันนี้ยึดถือหนังสือที่ถูกต้องนี้ให้กองทัพเข้าไปยึดพื้นที่พระตะบองเสียมราชศรีโสพลประจันคีรีเขตคืนได้ทันทีครับ แล้วค่อยแถลงหลักฐานว่ามันมีอะไรบ้าง ตามที่หลาย ๆ ท่านนำเสนอไว้อย่างเป็นรูปธรรม ทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบัน ผมเชื่อว่าหลายคนไปค้นสแตมป์ดูเลยฮะ คุณมีจะมีสแตมป์รัชกาลที่ห้า รัชกาลที่หก รัชกาลที่เจ็ด รัชกาลที่แปด ประทับตราจังหวัดพระตะบอง ภาษาไทยเลยนะ ประทับตาจังหวัดเสียมราช จังหวัดประจันคีรีเขต จังหวัดศรีโสพล ประเทศไทยอยู่ในสมุดสแตมป์ของคุณ เหล่านั้นคือหลักฐานว่านั่นคือพื้นที่ของเรา ขอบอกไอ้เขมรเดนนรกใจขี้ข้าทาสฝรั่งเศสว่า กูไม่ใช่แค่ยอมให้มึงถอยกลบหลุมที่มึงขุด กูจะเอาแผ่นดินของบรรพชนของกูคืน ถ้ารัฐบาลจะพิสูจน์ว่าไม่ได้มีไส้ใจเขมรเดนนรก ขอให้ปฏิบัติการในการ ถ้าจะบอกว่าไม่อยากสร้างสงคราม ให้กระทรวงการต่างประเทศแถลงเลยได้ไหมไอ้มาลิศมึงไม่ต้องไปขึ้นศาลกับไอเดนนรก เพื่อจะเป็นนายประกันว่าจะเอาไอเดนนรกนี่ไปต่างประเทศ มึงเป็นกระทรวงการต่างประเทศ มึงแถลงเลยว่าจุดยืนของประเทศไทยคือยึดถือเอกสารหลักฐานต่างๆ ตามที่ว่านี้ว่าประเทศไทยมีสิทธิ์เหนืออาณาเขตพระตะบองเสียมราชศรีโสพลประจันตคีรีเขตอย่างสมบูรณ์ และจะให้กองทัพไทยเข้าปฏิบัติการในการนำแผ่นดินนั้นกลับคืนสู่มาตุภูมิฮะสองขับไล่แรงงานและผู้ที่เป็นเขมรเข้าแผ่นดินไม่ถูกต้องหรือถูกต้องอย่างไรก็ตาม ขอให้กลับเขมรประเทศพ่อประเทศแม่มึงไปแดกข้าวต้มซี่โครงบรรพชนของมึงให้อิ่มหนำใจ ไม่ต้องมาพึ่งพาประเทศไทย สร้างกำแพงแบบไอ้ทรัมป์ที่มันประกาศเลยดูซิถ้าไทยสร้างกำแพงตั้งแต่ช่องบกลงมาถึงประจันคีรีเขตเนี่ยถ้าใครไม่ด่าบอกไปด่าไอ้ทรัมป์มันจะสร้างกำแพงเม็กซิโกนะไม่ได้ทูตรูติ่มทั้งหลายสวีดงสวีเดนอีนางอุสาทั้งหลายโกเต็กเนี่ยมึงจะมาด่ามึงไปด่าไอ้ทรัมป์ไอ้ทรัมป์ทำได้ประเทศไทยก็ต้องทำได้ งั้นประเทศไทยต้องมีท่าทีที่ก้าวร้าว เขาเรียก aggressive ก้าวร้าวไม่ใช่ไปตีหัวเขานะคือเชิงรุก ไม่ใช่แค่แดกน้ำใต้ศอกเขาตลอดเวลาประหนึ่งว่าเราเนี่ยเป็นขี้ข้าเขมร ทั้งๆที่ประวัติศาสตร์และสำนึกของคนไทยที่ผ่านมาตลอดไม่อยากจะลำเลิกบุญคุณประเทศไทยเนี่ยเป็นเจ้าประเทศราชของไอ้ขี้ข้าเขมรนะขอบอก มาตลอดหลุดจากขี้ข้าไทยก็เป็นขี้ข้ายวนหลุดจากขี้ข้ายวนนะก็เป็นขี้ข้าอเมริกัน ตอนนี้เป็นขี้ข้าจีนมั้ง แต่ไม่สำคัญเท่าปัจจุบันเป็นอย่างไรเพราะนั้นปัจจุบันรัฐบาลต้องมีท่าทีในเชิงรุกทั้งในเชิงการทูตคือกระทรวงการต่างประเทศและในเชิงการใช้ กำลังแสนยานุภาพทางทหารมิใช่รุกรานแต่แสดงแสนยานุภาพเพื่อให้ข้าศึกเนี่ยมันหัวหด ว่าประเทศไทยมีสิทธิ์อันชอบธรรมในปราสาทพระวิหารพระตะบองเสียมราชศรีโสพลประจันคีรีเขต ไปถามนักประวัติศาสตร์ทุกคนมีหลักฐานชัดเจนไม่ต้องไปขึ้นศาลโลกฮะไม่ใช่กลัวแต่ศาลโลกอะแม่งเป็นขี้ข้าฝรั่งเศส ฝรั่งเศสมันก็เข้าข้างขี้ข้ามัน ไม่ต้องขึ้นศาลโลกเพราะหลักฐานที่มีคือโฉนดเราสามารถไล่ไอ้พวกเดนนรกซึ่งอยู่บนผืนแผ่นดินไทยอย่างถูกต้องตามเอกสารออกไปได้ทันทีฮะ ปฏิบัติการเสร็จกระทรวงการต่างประเทศแถลงหลักฐานกองทัพแถลงหลักฐานรัฐบาลแถลงหลักฐานจบถ้ามึงไม่เชื่อมึงบุกเข้ามายิง แค่นั้น เพราะอะไรสิ่งที่จะตามมาถ้าเราได้แผ่นดินเหล่านั้นคืนเพราะว่าเราจะไม่ยอมแค่ชายแดนซึ่งอยู่แค่ช่องบกปราสาทตาเมือนธมจังหวัดตราดเพราะนั่นเป็นระยะถอยร่นซึ่งฝรั่งเศสมันโกงเอาแผ่นดินไป แล้วก็โมเมกันไปเมื่อตอนให้เอกราชเขมร แต่นั่นหมายถึงเส้นของทรัพยากรในอ่าวไทยเส้นของทรัพยากรใต้อ่าวไทยเนี่ยมันขยับมันถึงได้อยากได้ช่องบกสะมรกตการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของเส้นเขตแดนตั้งแต่อุบลลงมาจนถึงตราดเพื่อให้เส้นเขตแดนในอ่าวไทยเนี่ยมันขยับ โดยมีรัฐบาลไทยเป็นไส้ศึก เพราะการแบ่งทรัพยากรนั้นก็คงไม่ได้ประโยชน์ระหว่างแผ่นดินไทยกับแผ่นดินเขมรก็คงเป็นประโยชน์ของแค่สองตระกูลเท่านั้นเอง นี่คือสิ่งที่ทำให้ ไอเดนนรกถึงต้องมา แจกอาหารเม็ด รวมกระทั่งถึงให้ไอ้ลิ้วล้อในค่ายหมาของมันออกมาเห่าหอนเพื่อจะ นำประโยชน์นั้นเข้าสู่พรรคพวกและตระกูลของมันเท่านั้น ประชาชนก็เห็นสิ่งเหล่านี้เพราะไม่ได้โง่จึงออกมาสนับสนุนให้กำลังใจทหาร การให้กำลังใจทหารไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดไม่ใช่การเรียกร้องสงคราม แม้หวังตั้งสงบจงเตรียมรบให้พร้อมสรรพ ถ้าคุณไม่อยากให้โจรเข้าบ้านจงเอาปืนมาลั่งล้างหน้าบ้านบ่อยๆไม่ได้หวังว่าจะยิง ถ้าคุณไม่ต้องการให้โจรเข้าบ้านคุณจงติดกล้องวงจรปิดและทำให้เห็นว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยมันขยับแล้วไฟแดงมันกระพริบกระพริบกระพริบตลอดเวลาไม่ได้ดับเหมือนชั้นสิบสี่เหมือนพ่อมึง สิ่งเหล่านั้นถ้าเราสามารถกำจัดไอ้เดนนรกผู้กุมบังเหียนรัฐบาลโจรรัฐบาลไส้ศึกนี้ได้เราไม่ต้องมานั่งตามไล่เบี้ยทีละเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ฉีกทิ้ง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ฉีกทิ้ง เรื่อง เอ็ม โอ ยู ซึ่งไปเซ็นไว้กี่เรื่องเจ็ดเรื่องแปดเรื่องสร้างสะพานฉีกทิ้ง เรื่องผลประโยชน์ต่างๆซึ่งทำเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นคาสิโนฉีกทิ้ง งั้นผมบอกเลยนะไม่ต้องไปนั่งไล่เบี้ยกลัดกระดุมใหม่ทีละกระดุม เด็ดไอ้กระดุมเม็ดแรกคือเด็ดหัวไอ้เดนนรกชั้นสิบสี่เนี่ยคำว่าเด็ดหัวคือเด็ดหัวมันด้วยกฎหมายนะ วันที่สิบสามเนี่ยวันนี้ก็ได้ยินกันแล้วว่าเราก็ วันไหนวันที่สิบเอ็ดใช่ไหม เออสิบเอ็ดไปด้วยไปได้พรุ่งนี้ไปไม่ได้ พรุ่งนี้ฝากดูฝากเชียร์เดี๋ยวเสียงหมดหวังว่าสิบเอ็ดยังมีเสียงนะแพทยสภา เพราะวันที่สิบสามเนี่ยจึงมีเหตุการณ์เขมรวันนี้ มันเป็นตัวแปรของวันที่สิบสามด้วยเพราะฉะนั้นวันที่สิบสามนอกจากว่าแม้หวังตั้งสงบจงเตรียมรบให้พร้อมสับ ไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดเราก็จะไปให้กำลังใจแพทยสภาในการเอาความจริงมากุดหัวไอเดนนรกชั้นสิบสี่ผู้ซึ่งเป็นปัญหาของชาติรวมกระทั่งถึงเป็นปัญหาของภูมิภาคนี้ด้วยนะ ปัญหาของไทยกับเขมรเนี่ย มันเป็นปัญหาของอาเซียนด้วย ผมบอกเลยปัจจุบันไอ้เรื่องเหล่านี้ที่รวมๆกันมารวมกระทั่งถึงข้อพิพาทชายแดนเนี่ย ผมบอกเลยมันก็ลามมาจนเป็นปัญหาเศรษฐกิจซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะข่าวที่มันออกเนี่ยมันไม่ได้ออกอย่างที่เราได้ยินเขาก็ไปปั่นให้มันใหญ่โตขึ้นว่าจะมีสงคราม มีโน่นมีนี่ตึกถล่มแผ่นดินไหว จีนเทา เขมรเทาพม่าเทา มันก็กลายเป็นเรื่องของการท่องเที่ยว ผมบอกเลยตอนนี้การท่องเที่ยวคุณไปดูเลยนี่ผมเดินดูมากบตาเสาร์อาทิตย์หายไปไม่มีเสียงยังไปเดินนะไปเดินดูท่าเรือสาทรเลยไม่มีนักท่องเที่ยวเลยวันเสาร์ผมถามเนี่ย ไอ้ที่ทำเรือหางยาวไปเที่ยวตลาดน้ำตุกตุก ให้เช่าชุดไทยขายไอติมตามวัดเอาเฉพาะที่เห็นวัดอรุณวัดโพเนี่ย ไม่มีจะกินแล้วนะฮะ ยังมีหน้าด้านมาแถลงนะไอ้โคศกควายศกรัฐบาลโอ้รัฐบาลแปรต้องช่วยคุยกับโจ๊กประชาชนมีดีกินดีขอโทษ มึงหลับตาอมตีนซ้ายทักษิณเห่าอยู่หรือไงวะคุณดูประชาชนบ้างสิเขาแบกไม่ไหวแล้วคือเขาไม่มีเน็ตจะแบกมึงแล้วอะ ประชาชนเสื้อแดงไม่มีเงินซื้อเน็ตจะแบกมึงต่อไปแล้ว วันนี้สมาคมธนาคารยังออกมา ประเมินสถานการณ์เลยเขารายงานว่าตอนเนี้ย ต่อให้ของราคาถูกนะโปรโมชั่นหกเดือนหกเนี่ยคนไทยไม่ซื้อของเพราะว่าถึงแม้จะถูกก็ไม่ซื้อเพราะมันต้องเก็บเงินแล้วไม่มีเงินจะออมแล้ว นี่คือผลจากไอ้กระดุมเม็ดแรกเนี่ยซึ่งมันไม่เคยสำนึกไม่เคยรับผิดไม่เคยเข้าสู่กระบวนการ หยามใจถึงขนาดจะเอาแผ่นดินไปขายเนี่ยมันก็ส่งผลมาถึงกระเป๋าของคุณเราก็พูดแล้วไงการกัดกระดุมเม็ดแรกผิดของเวทีนี้ที่ออกมาเรียกร้องก็คือการปล่อยนักโทษซึ่งควรจะต้องอยู่ในคุกตามพระบรมราชโองการออกมาแล้วก็ไม่ได้ออกมาเฉยๆไม่ได้ออกมาเลี้ยงหลานไม่ได้ออกมาใช้ชีวิตบั้นปลาย ออกมาขายชาติ และการขายชาติประชาชนไม่ได้ได้อะไรด้วยก็ได้แต่ความชิบหาย วันนี้ จี ดี พี ไม่ถึง หนึ่งจุดห้า แน่นอนดูแล้วจากสถานการณ์ของการเดินตลาดของผมเดินท่าน้ำสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยทันแลดไปตลอดนะพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติไปเดินท่าเรือเดินสีลมคุณเดินดูสิเข้าส่งเข้าสารนะถึงหนึ่งก็ยังไม่รู้เลย จี ดี พี ปีนี้ ยังมานั่งทำโพวัวโพควายมึงอีกมึงดูสิเนี่ยมึงดูโพกูแล้วกันเนี่ย โพ กบดานโพของกูเนี่ย เออกูมีกบดานโพของกูเนี่ย ถามประชาชนใน Facebook อยู่เนี่ย ถามหน่อยใครมีเงินเก็บหกเดือนสิบสองเดือนตามที่สถาบันการเงินเขาเตือนอย่างว่าให้คนไทยเนี่ยเก็บเงินไว้ใช้ประหนึ่งว่าตกงานเนี่ยหกเดือนสิบสองเดือนแล้วหรือยังปรากฏคนที่ตอบนะ ผมถามในรายการที่ผมไลฟ์อ่ะถามตอนสองทุ่มเขาบอกว่าเออผมมีเงินถึงตีสามฮะ จริงๆก็บอกประเมินแล้วผมมีเงินถึงตีสามพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวรอซื้อหวย เออ ฟังแล้วขำแต่ว่าเนี่ย มันปล่อยไว้ไม่ได้พรุ่งนี้ฝากกันบ้านเลยนะ ประเด็นหนึ่งคือไล่ไอ้ไส้ หนอนเดนนรกเนี่ย ไส้ศึกเนี่ยออกไปจากการเป็นรัฐบาลเสียที ในแง่กฎหมายไม่รู้ล่ะคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์คุณนกเขา คุณสมชายแสวงการอะไรทั้งหลายช่วยไปร้องเรียนจากหน่วยงานไหนผมไม่รู้เรื่องอ่ะไว้รัฐบาลเนี่ยมีพฤติกรรมเนี่ยเซาะกร่อนบ่อนทำลายความมั่นคงอธิปไตยของแผ่นดินเนี่ย ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ปล่อยไว้ไม่ได้ ปล่อยไว้วันเดียวก็ไม่ได้พรุ่งนี้ไม่รู้จะเอาอะไรไปขายอีกจะเอาความลับจากการประชุมกองทัพ กระทรวงการต่างประเทศทางการทูต ยุทธศาสตร์ต่างๆอะไรเอาไปขายให้เขมรมีอะไรเชื่อได้บ้างครับถามหน่อยมีตรงไหนเชื่อได้บ้างว่ารัฐบาลนี้รักษาผลประโยชน์ของชาติเหนือผลประโยชน์ของพ่อมัน มีตรงไหนเชื่อถือได้บ้างเพราะตลอด ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นอย่างน้อยที่ไอเดนนรกที่เขามีอำนาจเนี่ย มีแต่คดีที่ทั้งตัวเองหนีคดีและทั้งขี้ข้าเนี่ยติดคุกมาแล้วหนีคุกบ้างตลอดแต่ที่หนีไม่ได้คือประชาชนอย่างเราที่อยู่ใช้หนี้ให้มันที่อยู่แก้ไขปัญหาที่มันทำเอาไว้ตลอดยี่สิบปีที่ผ่านมาไม่ใช่แค่หนึ่งปีสิบเดือนของสองรัฐบาลนี้เท่านั้น ตรงนี้ขอยืนยันนะว่าทุกหมู่ทุกเหล่าไม่ต้องเหนียมอายถ้าคุณไม่อยากมาร่วมกับเวทีนี้คุณตั้งเวทีของคุณเองเลยนะจะเสื้อแดงเสื้อส้มไล่รัฐบาลโจรนี่ไปก่อนมึงไล่ออกไปหมดแล้วเดี๋ยวมึงกับกูมาสู้กันใหม่เพราะว่าจะไม่มีแผ่นดินให้มึงกับกูทะเลาะกันแล้ว จริงๆ ถูกป่ะ มึงจะไปเลือกตั้งสุรินทร์บุรีรัมย์เนี่ยเฮ้ยไอ้ส้มไอ้แดงไอ้ฟ้าไอ้เหลืองเนี่ย มึงไล่เขมรมึงไล่รัฐบาลนี้ก่อนมึงถึงจะเหลือพื้นที่ให้มึงมาซื้อเสียงเป็นสสเป็นสวเป็นอบตอบจ แล้วมาแดกประเทศกันเนี่ยนั่นค่อยว่ากันแต่ก่อนอื่นมึงกับกูต้องมีแผ่นดินก่อน ถ้าเหนียมอายไปตั้งเวทีข้างๆฟากนู้นกูไม่ว่า ไอ้เหลืองไอ้แดงตั้งเลยเพราะมึงก็ไม่มี รายได้จากการค้าขายอยู่แล้วนี่ จริง ถูกปะ ไม่รู้ว่าทั้งเหลืองทั้งส้มอ่ะตอนนี้ถ้าเลือกเอานี่ก่อนจะเหลืองจะส้มจะส้มอ่ะ มึงก็ต้องมีเงินซื้อเน็ตมาด่ากันก่อนไง ถูกปะไอ้กูก็หวังหวังขโมยเน็ตบ้านมึงมึงก็หวังขโมยเน็ตบ้านกูอีกูก็รอมึงไปต่อเน็ต <laughs> อีมึงก็รอกูไปต่อเน็ตตกลงทั้งคู่ไม่มีเงินเรียกด่าใคร งั้นต้องออกมาด่ามันข้างนอกฮะ แน่นอนการด่าของประชาชนอาจจะไม่มีผลทางกฎหมายแต่มันทำให้เห็นว่าเฮ้ยประชาชนทั้งประเทศเนี่ยไม่ว่าสีไหนเนี่ย เขาไม่เอารัฐบาลไส้ศึกซึ่งมันนำมาสู่ความชิบหายทางด้านเศรษฐกิจทางด้านความมั่นคงใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ฝากไว้นะไม่อยู่เดี๋ยวจะดูไลฟ์ ทำหน้าที่อยู่จุฬาเพราะเดี๋ยววันพุธจะได้มาต่อนะงั้นเชิญชวนนะพรุ่งนี้มากันที่ตรงนี้ถ้าเหนียมอายไม่อยากร่วมเวทีกันคุณตั้งเวทีคุณเลยนะมุมมีเยอะนะวัดเบญจริมคลองนะแถวสี่แยกนางเลิ้งนี่ได้หมดเพราะว่าเราร่วมใจกันก่อนที่เราจะตีกันเนี่ยช่วยกันไล่ไอ้เขาเรียก Trojan Horse เนี่ย ไอ้ม้าไม้เมืองทรอยมันตั้งอยู่กลางกรุงเทพและในนั้นน่ะสิ่งที่มันอยู่คืออีรัฐมนตรีกลาหำกับไอ้นายกใจหอยของเราแล้วมันก็เอาแผ่นดินของเราไปขายวันนี้เราก็เห็นแล้วว่าทำไมไอ้การคืบหน้าของกองทัพไทยบางทีมันถูกดึงถูกลังไม่ได้ดังใจผมบอกแล้วกองทัพเขาก็ไม่ได้โง่บางอย่างเขาประชุมกับมึงเขาก็ไม่อยากพูดหมดเพราะรู้ว่าไอ้หัวหน้าโต๊ะมันเป็นไส้ศึก มันก็ยากไงแล้วเราต้องช่วยทหารนะต้องกำจัดไอ้หัวโต๊ะนะฮะจะล้มกระดานต้องเด็ดขุนนะอย่าไปเอาเบี้ย ตั้งแต่วันนี้ไปนะฮะทุกสีทุกหมู่ทุกเหล่าช่วยกันเด็ดขุนและขุนไม่ใช่ขุนในทำเนียบฮะมันคือขุนเดนนรกชั้นสิบสี่ วันที่สิบสามหวังใจนะ ถึงแม้กันนั้นเถอะถ้าสิบสามไม่ได้เป็นผลดังที่เราต้องการเราก็ยังสู้ต่อเพราะเชื่อว่าในที่สุดแล้วเนี่ย ความถูกต้องของประเทศ ความจริงมันก็ต้องผุดขึ้นมาสักวันนึงอะ เพียงแต่เราต้องอดทนให้ถึงวันนั้น และอย่างที่บอกผมก็ตะโกนอยู่หน้าสถานทูตเขมรแล้วพวกเราไม่ใช่มือใหม่หัดไล่ ประสบการณ์กังไสลายครามกันทุกคนไม่ว่าจะปฏิบัติการในระดับปีนรั้วหลบระเบิดล้างแก๊สน้ำตาเข็นรถเข็นอ่าเดี๋ยวให้ป้าย่ายายรถเข็นอยู่ข้างหน้านะจ๊ะ นะแล้วเดี๋ยวผู้ชายอยู่ข้างหลังนะจ๊ะป้าจะคุ้มภัยให้กาดเองเราทำได้ทุกอย่างจะปลูกหญ้าปลูกข้าวกูก็ทำมาแล้ว รัฐบาลที่บอกว่าเป็นพ่อมันเป็นอามันกูก็ไล่มาแล้วจะนับภาษาอะไรกับอีนายกสมองหอยกราบอ่านโพย iPad ยังไม่รอดสะเอะจะมาเคลมว่าไอ้อุ้งอิงไปคุยเองนะคะ แล้วก็ทำให้ประเทศชาติตอนนี้นะสามารถเจรจาตกลงมึงไปอ่าน iPad ให้ถูกก่อนเถอะ ถ้าสงสารประเทศนะช่วยรักผัวมึงให้มากๆจะได้อยู่บ้านโรยไข่ผัวมึงให้ทั่วโรยเช้าโรยเย็นจะเป็นประโยชน์และอานิสงส์แก่ประเทศและผัวมึงก็จะรักผัวมึงก็จะหลงมึงก็จะวินวินทั้งคู่ขอบอกท้ายที่สุดแล้วเดี๋ยวพ่อมึงก็ต้องตายคนที่อยู่กับมึงคือผัวจงทำตัวให้ผัวรักผัวหลงและจะเป็นอานิสงส์แก่ประเทศชาติสาธุ สวัสดีครับ